โยมก็รู้แล้วว่าป่วย นอนบนเตียง หรือหลับอยู่ ใจก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม <coughs> โยมว่าเวลา โยมใกล้ตาย และกายมันพัง ผู้ยึดติดยังยึดใจอยู่ไหม ยังยึดอยู่ ยังยึดใจอยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ปล่อยวางฉันไม่เอาละใจ นะยังยึดอยู่ ดังนั้นเวลากายโยมตายแตกทำลายเนี่ย ปึ้ง โยมว่าความเป็นเรายังอยู่ในนามธรรมอีกสี่ตัวไหม น่าจะยังอยู่ใช่ไหมน่าจะยังอยู่อ่ะ คิดไม่ออกก็ประเมินสันนิษฐานเอาละเดาๆว่าน่าจะยังอยู่ นะเออไม่งั้นใจกูจะไปไหนอ่ะ <laughs> ใช่ไหมอ่าเนี่ย เราว่าเออใจมันต้องยังอยู่เว้ย เพราะเรายังไม่ได้สร้างเหตุอะไรเพื่อการปล่อยวางมันเลยจริงไหม อ่า เหมือนกายอ่ะ นะ เราก็ไม่ได้สร้างเหตุอะไรเพื่อการการปล่อยวางกายดังนั้นเวลากายเจ็บกายป่วยกายเป็นอะไรเราจะเกิดความทุกข์ใช่ไหม เราหวงแหนร่างกายเรา <coughs> เหมือนกัน ดังนั้น พอกายพังพวกเนี่ยความเป็นเรายังอยู่ในจิตนะ จิตก็ยังเหมือนเดิมจริงไหมเหมือนกับเรานอนป่วยหรือนอนหลับมันก็ยังฝันมันก็ไปเกิดตรงนั้นตรงนี้ พระเจ้าบอกเลยว่า เมื่อกายแตกทำลายเนี่ย สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นอารมณ์คือการที่โยมเนี่ยกำลังคิดอะไร โยมคิดอะไรเนี่ยโยมมีอารมณ์นั้นจริงไหมอ่านั่นน่ะ สัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยใครไม่รู้กำลังมายึดติดร่างกายเนี่ยว่าอันนี้ของฉัน นะ อ่า มันก็ ยึดติดใจด้วย และใจไปตั้งตรงไหนพระเจ้าบอกสัตว์จะได้อัตภาพ คือร่างกายใหม่เนี่ยเป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ซึ่งบุญอบุญเนี่ยพระเจ้าก็แบ่งอารมณ์ออกเป็นอะไร ถ้าอารมณ์ที่เป็นอกุศล ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เนี่ยโยมอยากไปตกปลาอยากไปยิงนกคิดไหม คิด ความคิดแบบเนี้ยอยากไปขโมย อยากพูดโกหกนะอยากพูดคำหยาบอยากพูดยุยงให้เขาแตกกัน นี่คิดทั้งนั้นใช่ไหม คิดก่อนความคิดพวกเนี้ย เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อืม อารมณ์พวกนี้เป็นอกุศลกรรมบทสิบ นะ จะยังสัตว์คือผู้ยึดติด ให้ได้อัตภาพนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระเจ้าบอกท่านมีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดว่า กรรมที่เปรียบเหมือนผืนนาเนี่ย ผืนนาไหนเป็นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี ถ้าโยมได้สมาธิ นะพระเจ้าบอกนี่ผืนนาดี โยมก็จะได้อัตภาพเทวดา นะ มนุษย์เทวดา โยมคิดเรื่องดีเรื่องกุศล เรื่องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ คำหยาบไม่พูดคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิพระพุทธเจ้าบอกอารมณ์เหล่านี้ จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพเป็นมนุษย์หรือเทวดา นะ ดังนั้นเกิดมีแน่เพราะเรายังยึดใจอยู่ แต่จะเกิดเป็นอะไร พระพุทธเจ้าจะทราบ แต่เราจะไม่ทราบ นะ แต่ได้เกิดแน่เพราะอุปทานความยึดในใจยังมีอยู่เนี่ย อันนี้เราจะรู้เลยว่าชาติหน้ามีแน่นอน พอกายพังเนี่ย เกิดแน่เลยวะนะเพราะเรายังยึดใจอยู่อันนี้เป็นปัจจตังเลยเห็นไหม